สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่เคารพนะคะ วันนี้เราก็พบกันอีกแล้วนะคะ ที่เดิมก็คือวัดเทพนิมิตรนะคะพระนอนกระจก วันนี้เราได้รับเกียรติเช่นเดิมค่ะจากท่านอาจารย์สุกรธรรมวาทีนะคะ เพื่อจะไขข้อข้องใจ โดยที่มีคำถามจากทางบ้านมาเหมือนเดิมค่ะ อยากให้อาจารย์อธิบายในเรื่องของกิเลส3ระดับ อย่างชนิดที่เรียกว่ากรณีที่พวกปุถุชนหรือกรณีคนทั่วไปของเราเนี่ยค่ะได้เจอกันต่อวัน จะเห็นว่ามันคือกิเลสอย่างไร อะไรที่คือกิเลสแล้ววิธีดับของมันคืออะไรคะอาจารย์ สวัสดีค่ะ
กิเลสเมื่อเที่ยวก่อนนะฮะก็ ท้าความเดิมไปนิดก็พูดแล้วว่าจริงๆกิเลสมันว่ากัน ใหญ่โตนะแต่จริงๆมันก็รวมลงแค่ใหญ่ๆเนี่ยมี3ตัวคือโลภ โกรธ หลง เขาบอกว่าโลภเนี่ย ไปเกิดเป็นเปรตอสุรกายโกรธเนี่ยไปสัตว์นรกหลงเนี่ยไปเดรัจฉาน แต่ว่าไอ้นี่กิเลสนะและถ้าไม่มีกิเลสอ่ะไม่มีกิเลสก็ไปเกิดเป็นมนุษย์ เป็นเทวดา เทวดายังแบ่งอีกนะเป็นเขาเรียกว่าเทพบุตรเทพธิดานี่เป็นเพศอีกแล้วก็ไปพรหม สุดท้ายไปนิพพานนี่ฝ่ายกุศล ที่ย้อนมาคุยถึงเรื่องกิเลสเนี่ย บอกแล้วใหญ่ๆเขาเรียกง่ายๆว่าโลภโกรธหลงแล้วก็หนทางไปแต่สั้นๆไม่ได้อธิบายแต่วันนี้เรามาคุยเรื่องกิเลส นี่กิเลสแต่จริงๆแล้วมันคือฝ่ายอกุศลทั้งหมด แต่อกุศลเรามารู้ดีกว่าต้นตอมันเกิดตรงไหนไอ้เนี่ยสำคัญ คนบางทีไม่รู้ว่า รู้จริง แต่ไม่รู้มันเกิดตรงไหน มันเกิดที่ตา ที่หูที่จมูกที่ลิ้นที่กายและที่ใจ โอ้ยมันละเอียดเกินไป เอางี้เอาง่ายๆง่ายกว่านั้นอีก มันเกิดที่กาย กับที่วาจา แต่ก่อนที่กายมันจะเกิดเนี่ย วาจามันจะเกิดเนี่ย ท่านว่ามันเกิดที่ไหน
เกิดที่ใจก่อนค่ะ
ที่ใจ พระพุทธเจ้าบอกมโนปุพพังคมาธรรมามโนเศรษฐามโนมยาสิ่งทั้งหลายเกิดแต่ใจกุศลและอกุศลมันเกิดแต่ใจ ทีนี้กิเลสอย่างหยาบพระพุทธเจ้ารู้หมดก็แบ่งออกเป็น3ระดับ ระดับแรกคืออย่างหยาบเขาเรียกวิตกกรรมกิเลส มันแสดงออกทางกายกรรมและวจีกรรมคือการกระทำและคำพูดประชดประชันมั่งด่าเขามั่งพูดปดบ้าง อาจใช้มือฆ่าสัตว์บ้างลักทรัพย์บ้างประพฤติผิดในกามบ้างเนี่ยพวกนี้ถ้าเราคิดสิ่งไม่ดีนะ หยุดพูด หยุดทำ กิเลสอย่างหยาบวิตกกิเลสตายแล้ว
สิ้นไป
สิ้นไปแล้วไม่มีแล้ว เอาเบื้องต้นนะท่านฝึกตรงนี้ก่อน เพราะว่าท่านไม่ได้ป.1 สอบป.1 ไม่ได้นะ ท่านอย่าขึ้นป.2 นะขึ้นได้ไม่ได้ แต่ไปแล้วเขาเอาเรื่องของป.1 มาสอน ท่านก็ไม่รู้เรื่องอีกอะ
ค่ะ
มันต้องเทียบกันถ้าท่านจบป.1 แล้วท่านกขกไข่ขอไข่ขอขวดถึงค่อยไปแปลเป็นพยัญชนะเป็นเนี่ยมันจะเข้าใจ
ค่ะ
มันก็เหมือนคนทั่วไป ไม่ละบาปอย่างที่พระเจ้าบอกต้องหนึ่งต้องละบาปสองทำดีสามทำจิตใจให้ผ่องแผ้วผ่องใส คนไม่ละบาปเลยเดี๋ยวนี้นะยุคไฮเทคนะ จู่ๆทำบุญกันเลยแล้วเอาหน้าเอาตาอย่างนู้นอย่างนี้
อืม
ท่านครับ เหมือนเปรียบเหมือนท่านไม่อาบน้ำหรอก ท่านแต่งตัวฉีดน้ำหอมปุ้งเลยและท่านไปทำบุญ บาปท่านยังไม่ได้ละเลยเนี่ยมันเรียนผิดขั้นตอน
อืม
พอผิดขั้นตอนแล้วผลออกมายังไงรู้ไหมฮะ ไปรับของโจร ไปโกงที่ดินของพี่ของน้องมาไปโกงทรัพย์สมบัติของพี่น้องมาแล้วไปใช้คำว่า อะไรจะเป็นของเรา
ก็เป็น
มันก็เป็นของเรา
เข้าข้างตัวเอง
ท่านเจอบ่อยไหม
เจอบ่อยค่ะ
ตัวเองเจอไหม
เจอค่ะ
นั่นแหละมันเจอแล้วสุดท้ายเพราะว่าผิดขั้นตอนไง
อืม
ฉะนั้นกิเลสอย่างหยาบต้องเอาให้อยู่ก่อน
ค่ะ
อย่าเบียดเบียนผู้อื่น อย่ายกตนข่มท่านอย่าไปตำหนิผู้อื่นอย่าเพ่งโทษผู้อื่น และใจเนี่ยสำคัญแต่ว่าใจเดี๋ยวเราพูดระดับกลางนี่คือระดับอย่างหยาบคือป้องกันโดยการไม่เบียดเบียนเขา
ค่ะ ค่ะ
ก็เขาเรียกว่าศีล
เรียกว่า
รักษากายวาจาให้สงบเรียบร้อย
เรียกว่าละชั่ว
ใช่ สองกิเลสเขาเรียกปริยุทธานกิเลสกิเลสอย่างกลาง อย่างกลางเนี่ยมันเกิดทาง
ใจ
มโนทางใจ ใจที่คิดจะไปเบียดเบียนเขาใจที่จะไปคิดเอาเปรียบเขา
พยาบาท
ใช่หลายเรื่องทุกเรื่องลงในใจเนี่ย ใจเนี่ยเป็นใหญ่ไม่ได้คิดนู่นคิดนี่สารพัดเรื่องใจพระพุทธเจ้าก็สอนไว้เอ้าแล้วกำจัดไอ้กิเลสอย่างกลางที่ใจกำจัดไง กำจัดโดยการทำสมาธิ
อืม
ใจเนี่ยคือจิตบางคนก็เรียกจิตบางคนก็เรียกมโนบางคนก็เรียกวิญญาณสามตัวนะเหมือนตัวเดียวกันแต่ต่างหน้าที่ต่างวาระเวลาการกระทำของมัน เนี่ยสามตัว
การทำสมาธิก็เพื่อสติ
ใช่ ทุกอย่างมันลงท้ายทำมีอุปการะมากคือสติและสัมปชัญญะ เนี่ยเข้าไปคุมเข้าไปเอาสมาธิเข้าไปคุมคุมอะไร คุมนิวรณ์
ค่ะ
นิวรณ์เขาเรียกเครื่องกั้นความดีไม่ให้เราทำสมาธิ ที่เช่นการฟุ้งซ่านนี่ก็เป็นเขาเรียกว่า อุทธัจจะมันฟุ้งซ่านสุดท้ายมามากๆเขากุกุจจะก็รำคาญใจหงุดหงิดผมถึงบอกความรู้เรื่อยๆเวลามันพุทโธพุทโธอยู่เนี่ยนะ
อืม
ไม่ใจไปโกรธตัวเองดึงกลับมาแล้วก็อยู่กับพุทโธพุทโธใหม่เดี๋ยวมันก็ไปอีกมันเป็นธรรมชาติของมัน
อืม
ให้เราเข้าใจในธรรมะพุทธเจ้าต้องเข้าใจนะ
ค่ะ
เข้าใจแล้วมันจะไปโกรธมันทำไม
อืม
จิตมันมีหน้าที่คิด
ค่ะ
ถ้าไม่คิดคุณต้องหากุศโลบายให้มันอยู่กับพุทโธ อยู่อานาปานสติอยู่อะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยแต่ไอ้สิ่งสำคัญอย่าไปโกรธ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีหน้าที่มึงไปก็ไม่เป็นไรฉันก็ดึงกลับมา
ค่ะ
ไปก็ดึงกลับมา บางคนไปเป็นชั่วโมงนั่งชั่วโมงไป45นาทีได้พุทโธ15นาทีก็ช่างมัน
ไปร้อยเรื่องก็ช่างมัน
ใช่และอีกหน่อยพอท่านฝึกมาจิตมันจะแคบเข้าแคบเข้ามันต้องถูกฝึกก่อนแคบเข้าแคบเข้าแคบมันเหมือนมันไม่มีที่ไปแล้ว บางทีจะเริ่มอยู่กับพุทโธแล้ว
อืม
จะไปนิดเดียวกลายว่าเมื่อก่อนฟุ้งไป45นาทีเดี๋ยวนี้อยู่กับพุทโธ45ฟุ้งไป5นาทีกลับมาฟุ้งไป3นาทีกลับมาฟุ้งแค่15รวมความแล้ว1ชั่วโมงเนี่ยอยู่กับพุทโธ45เข้ามาจน
อืม
1 ชั่วโมงท่านนั่งไม่มีฟุ้งเลยไม่ไป
อืม
และตรงนั้นท่านจะเริ่มพบความสุขแล้ว เขาเรียกนิวรณ์ในเรื่องว่าถีนมิทะ ในหดหู่ท้อถอยก็ไม่มีในใจ อุทธัจจะความฟุ้งซ่านรำคาญใจก็ไม่มี และไอการกามมฉันทะนิวรณ์พอใจในรูปเสียงกลิ่นรสมันก็ไม่ค่อยมีเพราะว่า มันถูกสมาธิกดทับไว้พยาปาทนิวรณ์ ไม่พอใจในรูปเสียงกลิ่นรสที่ไม่ถูกใจเราไม่พอใจมันก็สงบลงเพราะถูกสมาธิกดไว้ โดยเฉพาะวิจิกิจฉามันก็ยังฟุ้งนิดหน่อยว่าเอ๊ะ ทำไมมันสงสัยวิจิกิจฉาเพราะว่าสงสัยทำไมมันเป็นอย่างนั้นไปได้ก็ผมบอกแล้วมันเรายังไม่เข้าใจแล้วก็ไปโกรธเขาจิตมันเป็นอย่างนั้นเอง
อื ม
มันต้องใช้ทิ้งบอกเขาเรียกเป็นกิเลสตัวหนึ่งไงแต่มันเกิดทางใจวิธีข่มทางใจเรียกปริยุทธานกิเลสคือข่มด้วยสมาธิ นี่สองตัวแล้วนะทีนี้อีกตัวเขาเรียกอนุสัยกิเลส
ค่ะ
ตัวนี้เขาเรียกมันนอนเนื่องอยู่ในขันธสันดาน ตัวนี้มันข้ามภพข้ามชาติมาตั้งแต่อดีตนะ
อืมต่อเนื่องมา
ก็เนี่ยอนุสัย ตัวใหญ่ๆคืออวิชชาคือความไม่รู้ทุกวันเนี่ยไอ้เพราะความไม่รู้ที่ตัวใหญ่ๆก็คืออัตตา
ค่ะ อืม
เราติดมาตั้งแต่ชาติปางก่อนแล้วเราไม่รู้ทุกวันนี้ที่มาทำวิปัสสนากันทำฌานกันเนี่ยฌานเขาเรียกสมถะ
ค่ะ
วิปัสสนาเขาเรียกญาณ
ค่ะ
ฌานคือเพ่ง สมถะเนี่ยคือเพ่งอย่างเดียววิปัสสนาคือญาณคือปัญญาพิจารณาเข้าไปให้ละเอียดขึ้นละเอียดขึ้นละเอียดขึ้นเนี่ยก็เรียกวิปัสสนาฉะนั้นอย่าไปแยกอันนั้นสมถะวิปัสสนาเดี๋ยวมันได้สมถะปั๊บเนี่ยเราเข้าใจอนิจจังทุกขังอนัตตาเองมันเข้าสู่โหมดวิปัสสนาเองแล้วมัน
จำเป็นไหมคะที่จะต้องมีสมถะก่อนวิปัสสนา
จำเป็นฮะ
จำเป็นโอเคค่ะ
มันต้องมีสมาธิก่อน
ค่ะ
ต้องนิ่งก่อน
ค่ะ
คนเราเหมือนเราจะฟังเสียงนี่จะดูอะไรถ้าเราจู่ๆแล้วมองผ่านนะ แล้วก็ รู้โดยไม่ชัดแจ้ง
อืมจะมาพิจารณาไม่ได้
ไม่ได้มันได้แต่มันเพี้ยน
ค่ะ
มันไม่ตรงถ้าเราหยุดเพ่งเนี่ยการเพ่งดูเพ่งฟังเพ่งกลิ่นเพ่งรสเน้นย้ำอะไรเนี่ยที่นี่คือสมถะ
อื
ถึงจะนิดหนึ่งตัวนี้เป็นสมถะ
ม ค่ะ
ถ้าเราเพ่งพิจารณาแล้วปั๊บแล้วเราพิจารณาตัวนี้คือวิปัสสนาฉะนั้นจู่ๆเราพิจารณาเลยเนี่ยมันก็ไม่แม่น
อืม ค่ะอืมมัน
ไม่ชัวร์เหมือนเราต้องเพ่งก่อน
อืม
เหมือนเข็ม ได้100 เข็มนะ จู่ๆแล้วเราปั๊บหยิบได้ขึ้นมาตาไม่ดูแล้วเสียบเข้าไปผิดรูทุกครั้งเนี่ยสมถะคือหมายถึงว่าจ้องจ้องเนี่ยคือการเพ่งสมถะเกิดแล้วในขณะที่เราร้อยปั๊บร้อยปั๊บร้อยเข้ารูเมื่อไหร่ปั๊บเนี่ยวิปัสสนาเกิดแล้ว
ทิ่มเลย อืม จริงๆแล้วถ้าเราจะมีวิปัสสนาเราก็ต้องเริ่มจากสมถะก่อน
ถูกต้อง
สร้างสติสัมปชัญญะสร้างสมาธิ
ถูกต้อง
ให้มันเข้มแข็งก่อน
ถูก
ค่ะ
แต่ว่าผู้รู้ทั้งหลายก็มาแยกกันกลายไปเลยปริยัติไปแยกว่าเอ้ยนี่คือสมถะนี่คือวิปัสสนาให้ท่านเข้าใจอย่างนี้แหละแล้วก็เราก็ปฏิบัติตามไปมันก็ต้องมานั่งแยกแล้วมาเสียเวลาว่ามันแยกให้รู้ตรงนี้คือความนิ่งของมัน ทีนี้มาถึงว่าอนุสัยกิเลสมันข้ามภพข้ามชาติไอ้ที่หลักๆมันคืออัตตา ทุกวันนี้อะไรนะก็เป็นของเราทั้งหมด
ค่ะ
กายก็เป็นของเรา
ผัวกูเมียกูพ่อกูแม่กู
ของเราทั้งนั้นใจก็เป็นของเราและเป็นของเราเนี่ยความโลภมันเกิดขึ้นแล้ว
อืมค่ะ ค่ะ
โกรธเกิดขึ้นแล้ว มันที่มันโลภมันเกิดจากเราพอใจ โกรธมันเกิดจากเราไม่พอใจไอ้หลงนั่นมันเกิดจากเราเข้าใจว่ามันเป็นเราเป็นของของเรา
อืม
จริงๆมันเป็นอนัตตา และไอ้พวกเหล่านี้สิ่งต่างๆนะอย่างโทสะเนี่ยบางคนนึกว่าความโกรธต้องรู้ของมันว่าไอ้ความโกรธมันมาจากไหนเหตุของมันโอ้โหหลายตัวเลยท่าน ท่านพยายามมีใจจ้องจับผิดครับใช่โทสะไหม
ใช่ค่ะ
ไอ้จ้องจับผิดไอ้มึงจะล้มเมื่อไหร่จับผิดครับ
ค่ะ
อิจฉาริษยานี่ใช่โทสะไหม
ใช่ค่ะ
นั่นแหละตัวที่จิตเศร้าหมองทั้งนั้นเลย
ทำให้เราเกิดทุกข์เกิดไฟในใจ
แต่เรา ไปมองไกลตัวไง
ค่ะ
กุศลและอกุศลน่ะมันเกิดที่ตัวเราทั้งนั้น แต่บางทีเราไม่เข้าใจไง
อืม
เพราะว่า เราเองเป็นผู้ตั้งชื่อให้เขา ตั้งชื่อไว้นี่เขาเรียกธรรมะนะเช่นเมตตากรุณามุตตาอุเบกขาเนี่ยพรหมวิหารธรรมสี่บางคนไม่เข้าใจว่าเมตตาเลยกลายสุดท้ายกลายเป็นคนใจอ่อนเอ๊ะกูเห็นกูเจริญเมตตาทำไมซวยเอาซวยเอา ก็ท่านใจอ่อนนะเมตตาเขาด้วย ทำให้เขาพ้นทุกข์ทำให้เขามีสุข
แต่เราทุกข์
กรุณาเนี่ยคือช่วยเขาพ้นทุกข์ ทำให้ปรารถนาให้เขามีความสุขกรุณาคือช่วยเขาพ้นทุกข์ แต่สุดท้าย มันกลายเป็นความใจอ่อนและเราก็ทุกข์และเราก็ผิดกับธรรมะว่าเอ๊ะ ทำไมมันมีความสุขและผลมันถึงไม่สุขแค่พอไปหาธรรมเดี๋ยวนี้โอ้โหกลายว่าเฮ้ยปฏิบัติธรรมของการเป็นพรหมเนี่ย
อืม
ทำไมมันมีแต่ทุกข์ ก็มันปฏิบัติผิดเข้าใจผิดไง แล้วกลายไปคลิปที่แล้วบอกเฮ้ยเมตตาเนี่ยบางคนเข้าใจแต่สุดท้ายทำไมกูเป็นทุกข์ก็เพราะท่านใจอ่อน
อืม
ท่านให้ไม่ดูหูเขาเรียกหูเบาตาเบาไม่ได้ดูเหตุดูผลเลยสักแต่ว่าให้สุดท้ายทำจนทำจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขามาหลอกท่านทำเป็นครูบาอาจารย์เอา ไม่ใช่พระจริงหลายเรื่องเลยเกิดจากการหูเบาตาเบาคือท่านไม่ได้พิจารณาเลย
ที่เขาบอกว่าความดีกับความโง่
ฮะมันจริงๆมันจะตัวเดียวกันก็ได้
ตัวเดียวกัน แทบจะเป็นตัวเดียวกัน
ใช่
ค่ะ
มันจะเหมือนกันแต่ว่าความละเอียดอ่อนคือในการที่เรามันมีเหตุมีผล
ค่ะ ค่ะค่ะ
คืออย่างเงี้ยพระพุทธเจ้าท่านบอกให้คุณทำอะไรก็แล้วแต่พยายามจับผิดตัวเอง การจับผิดตัวเองคือการสร้างปัญญาไม่ให้กิเลสเข้ามาในจิตใจเรา การทวนกระแสตัวเราเองเนี่ยทุกครั้งทุกบ่อยๆเนี่ยคือการสร้าง ให้เราเป็นผู้ฉลาดไม่หลงไหลไปตามกิเลส เขาเรียกอะไรในช่วงที่หยุดไม่ไหลไปตามปั๊บท่านพิจารณาเขาเรียกโยนิโสมนสิการพิจารณานั้นท่านจะเห็นว่ามันไม่ใช่อย่างที่เราคิดนะเอ๊ะไม่ใช่อย่างที่เราเป็นนะ เนี่ยสุดท้ายมันจะได้ความรู้ว่ามันใช่จริงๆเนี่ยแค่ตรงนี้ไอการหยุดตรงนั้นนะคือเขาเรียกหยุดเบรกรถสติเนี่ยเหมือนเบรก สติสัมปชัญญะพอมันเบรกปั๊บต้องคิดก่อน
ค่ะ
ตรงนั้นเขาเรียกในขณะที่ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นหรือกายสัมผัสแต่ ปั๊บเนี่ยเราไม่ค่อยทันตรงนั้น ตาเห็นรูปปั๊บมันปรุงแต่งเสร็จเลย
อืม
ถ้าเป็นรูปสวยเป็นอะไรที่เราพอใจนะ
แล้วก็ชอบ
ใช่ ไอ้ชอบเนี่ยมันดีแต่มันหลง ก็หูเบาตาเบาแล้วก็เสียเงินไปทำบุญเสียเงินเมตตาเขาโดนเขาหลอกไง
อืม ค่ะ
ก็กลายไม่ใช่เมตตาคือความใจอ่อน
ค่ะ
เราไปดูเลยสุดท้ายเขาไปกินเหล้าอ่ะ
ใช่ค่ะ
เอาเงินไปเล่นการพนันน่ะ
อืม
มายืมมันก็ร้องห่มร้องไห้มาขอยืมงานสุดท้ายไปรู้มาทีหลังให้เขาไปแล้วโอ้โหมันติดการพนันเล่นอะไรเล่นบอลเล่นอะไรหมดเลย
ค่ะอืม
แต่ไอตอนเขามาเนี่ยเขาร้องห่มร้องไห้ไอ้นั่นไม่เท่าไหร่นะมาบีบนวดเฟ้นเราชมอะไรอย่างนี้โอ้โหโดนหลายประเด็นเท่าไหร่ก็หมดเขาเรียกไปเจอคนมาจบหมด
อืม ถ้าเราไม่รู้จักใช้สติ
ใช่ผมต้องบอกไอ้กิเลสไอ้ใกล้ตัวนะอันตราย อย่างอิจฉาริษยาเนี่ยโอ้ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะ
ค่ะ
มันเนี่ยมีอิจฉาริษยามันไปอยู่ในข้อ3นะมุทิตาแต่กี้เราคุยเมตตากรุณานะแต่มีเวลาไม่มาก
ค่ะ ค่ะ
ก็เอาแบบสั้นๆมันใกล้ๆตัวอย่างเงี้ยแล้วก็ให้ความหมายของคำเนี่ยที่มันเป็นโลกโลกนี่
สั้นๆไล่ใจความ ค่ะ
อย่างมุทิตาให้แสดงความยินดีเนี่ย จริงๆไปใช้มันฟ้างไปมันไม่บีบมันจะฟ้างหรือไงมันไม่เข้าใจไปแล้วผมไม่เห็นใช้ผมใช้เขาเรียกกำลังใจ
อืม
กำลังใจมันเป็นกลางๆอ่ะ ให้กำลังใจเขาเสียใจก็ให้กำลังใจเขานะเฮ้ยสู้ต่อไปนะ
ค่ะ
เฮ้ยดีใจด้วยนะ
ค่ะ
ไปใช้มุทิตาปั๊บมันเหมือนไปสองแง่สองง่าม บางทีมายินดีกับเราอย่างงี้เราไม่รู้เขาหวังผลทางโลกหรือเปล่า หรือมันเป็นที่จิตใจสันดานเขาจริงๆถ้าใช้การมากำลังใจปั๊บมันเบรกให้มันไม่ในฝ่ายกุศลให้มันละเอียดอย่างนี้นะเนี่ยวิปัสสนามันช่วยอย่างนี้
อืม
มันจะฟันธงให้ฝ่ายไอ้กำลังใจมันฝ่ายในกุศลอย่างเดียวนะ ไอ้มุทิตาแสดงความยินดีมันเป็นได้ทั้งกุศลและอกุศล
ค่ะ
แต่อุเบกขานะโอ้โห
ค่อนข้างยาก
มันลึกมากเลย
ค่ะ
ลึกมากจริงๆและก็ทำยากมันต้องผ่านเป็นขั้นตอนเลยเมตตากรุณามุตาอุเบกขา
ตัวที่อุเบกขายากก็เนื่องจากทุกคนยังมีอัตตาค่อนข้างสูงค่ะ
มันอัตตาและทีนี้มันแยะเลยเอาง่ายๆคือไอ้อัตตามันแน่นอนอยู่แล้วแต่ว่าพื้นฐานท่านไม่เชื่อเรื่องกรรม
อืม ค่ะ อืม
กรรมเนี่ยเป็นตัวบ่งบอกว่าไอ้เรื่องกรรมนั้นเป็นตัวอัตตาเต็มๆแต่ว่าอย่าไปมูเตลูเอากรรมก่อนเป็นอัตตาแต่เป็นอัตตาในเรื่องของกรรมเพราะกรรมมันซื่อสัตย์ยุติธรรมที่สุดคุณต้องเชื่ออย่างนี้ไม่เชื่อมูเตลูในสิ่งเขามาดลบันดาลมันไม่ใช่
พูดง่ายๆว่าจุดของอุเบกขาจริงๆก็คือกรรมวนีวัตติโลโก
ใช่นั่นแหละคุณธรรมอะไร
เอาตัวนี้ขึ้นมาเป็นที่ตั้งว่ากรรมสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม
ใช่ไอ้นี่มันก็ฟ้างไปนะเอาถอยแคบออกมาหาตัว
ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ
กรรมมัสกตา
อืม
เรามีกรรมเป็นของตนถึงค่อยไปอีกขั้นหนึ่งว่ากัมมุนาวะตติโลโกเห็นไหมมันคุมทั้งหมดคุมตัวเราเองก่อน
อืม อืม แล้วไปคุมผู้อื่น
คุมนอกตัวอย่างเงี้ยใช้ได้เนี่ยถูกหลัก
อืม ค่ะค่ะ
ฉะนั้นอะไรจะวางอุเบกขาไม่ใช่วางง่ายๆตาเห็นรูปปั๊บเฉย
ค่ะ
หูได้ยินเสียงปั๊บเฉย
ค่ะ
กายสัมผัสอะไรไม่พอใจหรือพอใจปั๊บเฉยไอ้เฉยตัวนี้เขาเรียกว่าฌานเขาเรียกอุเบกขา
ค่ะ
ฝึกบ่อยๆ แล้วเดี๋ยวมันชินแล้วต้องทุกอย่างต้องอาศัยความชิน
อืม
เหมือนคนตาบอดอะถ้าไปแอบมองเขาว่าตาบอดเอ๊ะ มองที่บ้านมันเดินคล่องตัวนะ ห้องน้ำมันเดินต๊อกต๊อกมันเข้าห้องน้ำเอ้ยมันตาดีได้เถียงกันถ้าเป็นถ้าตายมันตาดีตาบอดไปดูนั่งคุยกันตาบอดจริงไหมจริงผมมองไม่เห็นอ้าวแล้วไม่เดินคล่องผมชิน
อืม
ธรรมะต้องทำบ่อยๆทำพอมันชินปั๊บมันอยู่แล้วมันเอาอยู่แล้วมันชินนับก้าวจะแล้วแต่อุบายของปัญญาของแต่ละคน
ถึงจะชิน แล้วตัวนี้จริงๆแล้วก็ต้องขึ้นอยู่กับกุศลในการอุเบกขาจริงๆด้วยไม่ใช่บอกว่า กามุนีวัตติโลโกแต่เปล่าหรอกเราคิดว่าเราช่วยเขาได้แต่เราไม่ช่วยก็เป็นไปได้ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ก็เหมือนไอ้ที่ผมบอกว่าท่านแสดงมุทิตาธรรมไงผมได้ใช้คำพูดเนี่ยมันง่ายๆ
อืม อ๋อคล้ายๆกัน
คนน่ะ น้ำลึกเนี่ยอย่างได้นะ
ใช่ค่ะ
และอะไรที่อย่างไม่ได้
ใจคนค่ะ
นั่นแหละคนโบราณเนี่ยก็สอนไว้ดีดีที่สุดเราไม่โอปนยิโกไม่เอามาใช้
ค่ะ ค่ะ
ถ้าใช้แล้วหยุดพิจารณาทั้งกุศลและอกุศลต้องพิจารณาซะก่อนทำแล้วเกิดประโยชน์ไหมจิตใจสบายไหมมีความสุขไหม
ค่ะ ค่ะ
ทำแล้วเป็นทุกข์หรือเปล่าเมื่อเป็นทุกข์แล้วควรหนีหรือควรทำต่อไปหรือหยุดพิจารณาก่อนแต่ทุกอย่างต้องถูกเบรกก่อนเบรกด้วยสติสัมปชัญญะเบรกแล้วพิจารณาคือโยนิโสมนสิการโยนิโสมนสิการพิจารณาโดยแยบคายเสร็จปั๊บโอปนยิโกน้อมเข้ามาใส่ตัวหลายครั้งบ่อยๆพอบ่อยๆแล้วเห็นโทษเห็นประโยชน์ของมันแล้วก็ดำเนินการต่อไปทางกายกรรมวจีกรรมและมโนกรรม
อืม อืม อืม
ไม่รู้วันนี้พอสมควรไหม
พอ
อ้าว
ก็ค่ะก็ได้ข้อ กังขานะคะในเกี่ยวกับเรื่องกิเลส3ระดับนะคะซึ่งเป็นกิเลสที่เรียกว่ามันเกิดกับพวกเราอะค่ะเป็นประจำทุกวันอยู่แล้วค่ะก็คือได้ข้อชี้แนะนะคะจากท่านอาจารย์ เราก็ลองเอา ไปปฏิบัตินะคะแล้วก็ลองดูผลซิว่าในสิ่งที่อาจารย์บอกกล่าวมาทั้งหมดนี้มันจะทำให้ทุนรองเบาหรือมันสบายใจ
ครับ เอาแค่กิเลสอย่างหยาบก่อน
ใช่ค่ะ
พูดน้อยๆหน่อยพูดมากเสียมาก
ค่ะ ใช่ค่ะไม่พูดไม่เสียนิ่งเสียตำลึงทอง
แล้วก็โกหกมากไม่พูดไม่เสีย และ ทำน้อยๆก่อนจะทำให้มีสติสัมปชัญญะเอากิเลสหยาบๆให้อยู่กับพอยู่แล้วจะไปขั้นสองต่อไปคือกิเลสทางใจ
ค่ะ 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 ค่ะวันนี้ก็กราบขอบพระคุณอาจารย์นะคะไว้ณที่นี้แล้วก็ขอขอบคุณสถานที่นะคะวัดเทพนิมิตรที่พระ
ครับ
เรือนกระจกนะคะสวัสดีค่ะ